ขายดีแต่เงินไม่เหลือ ยอดขายพุ่งแต่ทำไมกำไรแทบไม่มี เพราะ Markup Pricing ที่ผิดทำให้กำไรหายโดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างเช่น ร้านเสื้อผ้า A ขายเสื้อ ห้าร้อย บาท ต้นทุนวัตถุดิบบวกค่าแรง สามร้อย บาท ค่าโฆษณาต่อออเดอร์ ห้าสิบ บาท ค่าขนส่งที่ร้านออกให้ สามสิบ บาท แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ต้องจ่าย สามสิบสองจุดเจ็ดเอ็ด สตางค์ เจ้าของร้านคิดว่าได้กำไร สองร้อย บาท แต่หักต้นทุนทั้งหมดแล้วกำไรจริงเหลือแค่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ วิธีแก้ Markup ให้ถูกต้อง หนึ่ง รวม แวต เข้าไปในต้นทุน คิดภาษีจากราคาขายสุทธิ สอง อย่าลืมต้นทุนแฝง เช่น ค่าโฆษณา ค่าขนส่ง สาม เช็ค Gross Profit Margin ดูว่ากำไรที่เหลือพอหรือไม่ คุณเคยตั้งราคาผิดจนกำไรหายไปเท่าไหร่ คอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ